สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า วันนี้แสงทองสองทางนะครับ ก็มาพร้อมกับคำตอบที่พี่น้องนั้นสอบถามเข้ามา เยอะมากสำหรับธนบัตรนะครับ วันนี้เนาะมาคุยกันเรื่องธนบัตรนะครับ ซึ่งธนบัตรนะพี่น้องที่พี่น้องนั้นติดต่อสอบถามมาเยอะมาก ว่าทางช่องของเรามีเก็บสะสมธนบัตรกันบ้างไหมนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเรื่องนี้เนาะ ซึ่งการสะสมของช่องแสงทองสองทาง นอกเหนือจากสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยแล้ว ยังมีธนบัตรและก็พระเครื่องนะครับ ส่วนพระเครื่องนั้นก็ถือได้ว่าน้อย เพราะว่าแสงทองสองทางเองก็ มีสะสมอยู่บ้าง แต่ ไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่นะครับก็มีเก็บสะสมเพียงแค่กราบไหว้บูชาเนาะ <coughs> ไม่ได้ สะสม เหมือนกับนักสะสมโดยทั่วไปนะครับสำหรับพระเครื่องนะครับ แต่เหรียญ ก็คือเป็น หัวใจหลักของทางช่องของเราเลยทีเดียวนะครับ และก็ที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับธนบัตรเนาะก็จะมี ทั้ง ธนบัตรฉบับ 1 บาทเป็นต้นมาเนาะหรือว่าธนบัตรรุ่นเก่าๆนะครับ ที่มีการเก็บสะสม และก็พี่น้องสอบถามมาว่ามี ต้องการซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือเปล่านะครับสำหรับธนบัตรนะครับต้อง บอกไว้ก่อนว่าการเก็บสะสมนั้น การดูแลรักษายากนะครับ ธนบัตรนะพี่น้อง ธนบัตรนี้เก็บรักษายากมาก เนื่องจากว่า ธนบัตรเนี่ยเป็นกระดาษ นะครับ เป็นแบบกระดาษหรือว่าเป็น แบบ พลาสติกเนาะก็จะมีหลายๆหนึ่ง ธนบัตรนี้นะครับ เวลาเราเก็บเป็น UNC นะครับ ก็คือจะใหม่กิ๊กใหม่เอี่ยมเลยนะครับ สวยงามสดใส พอเก็บไปได้สักพักหนึ่งนะครับ เขาก็จะมีเป็นคราบเหลือง นะครับ คราบเหลืองตามขอบมุมต่างๆนะครับ ตามด้านขอบ เนาะก็คือความชื้นต่างๆที่ ทำให้ แปรสภาพ นะครับไม่ว่าจะเป็นสีเนาะ ดังนั้น ธนบัตร จะ ราคาตก ได้ง่ายนะพี่น้องราคาตกได้ง่ายมากเลยทีเดียว ซึ่งถ้าเป็น UNC นะเราจะเห็นได้ว่าการซื้อขายส่วนใหญ่แล้วจะเป็นธนบัตร UNC นะครับคนที่เขาเก็บจริงๆเขาจะมีวิธีการในการเก็บ สะสมนะครับการเก็บรักษานั่นเองเนาะ ค่อนข้างที่จะดูแลยากมากๆเลยทีเดียวดังนั้นทางช่องของแสงทองสองทางเองก็ถือได้ว่าน้อยนะครับการเก็บสะสม เก็บไหมเก็บเช่นเดียวกันการซื้อ นะครับการรับซื้อแลกเปลี่ยนของทางช่องของเรามีไหมก็มีนะครับมีแต่ถือว่าน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เก็บสะสม เยอะอะไรมากมายนะครับเพราะว่าการดูแลรักษานั้นยากมากนะครับไม่เหมือนกับเหรียญนะพี่น้องเหรียญเนี่ย ปีหนึ่งเราอาจจะทำความสะอาดสักครั้งหนึ่ง นะครับเหรียญแต่ธนบัตรถ้าเหลืองแล้วการดูแลรักษาการล้างทำความสะอาดนั้น ยากนะครับต้องใช้เทคนิค ทางวิทยาศาสตร์เนาะเข้ามาช่วยเรื่องการล้างทำความสะอาดธนบัตรนะครับที่เป็นสนิมเนาะ เพราะฉะนั้น การซื้อขายทางช่องของเราก็ถือว่าน้อยแต่ซื้อไหมก็ถือว่ายังมีอยู่บ้างนะครับพี่น้องบางรุ่นบางปีพศที่เราต้องการที่จะเก็บ แต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากสำหรับธนบัตรนะพี่น้องไม่ได้คาดหวังอะไรมากแต่หลักๆเลยก็คือขาดไม่ได้ก็คือเหรียญนะครับพี่น้องเหรียญกระสาบนั่นเองเนาะ ที่เป็นหัวใจหลักของทางช่องของเรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องต้องการ แบ่งปันธนบัตรนะครับพี่น้องแบ่งปันธนบัตรฉบับ10 บาท20 บาท50 บาท100 500นะครับแต่ถ้าเป็นพันธบัตร นะครับพี่น้อง ถ้าเป็นพันธบัตรทางช่องของเราไม่ แลกเปลี่ยนนะครับพี่น้องต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับถ้าเป็นพันธบัตรเนาะทางช่องของเราไม่ขอแลกเปลี่ยนซื้อขายแลกเปลี่ยน นะครับแต่ถ้าเป็นธนบัตร ที่ เคยนำเอาออกมาใช้ในระบบหมุนเวียน ไม่ว่าจะเป็นฉบับ10 บาท20 บาท50 บาท100นะครับที่เป็นรุ่นเก่าๆขององค์ในหลวงรัชกาลที่9นะครับอันนี้ก็ มีรับอยู่เช่นเดียวกันแต่ราคานะครับราคาจะไม่สูงเหมือนกับ เหรียญกระสาบ นะ ไม่สูงนะครับฉบับ100ก็ราคาก็เกินหน้า ฉบับไปประมาณ50 บาทหรือ100เท่านั้นเองนะครับ เพราะว่า ธนบัตรส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นได้ว่าสีของเขานั้นจะเปลี่ยนนะครับ มีการพับยับ นะครับ พี่น้องอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าการซื้อขายโดยทั่วไปธนบัตรจะราคาตก นะครับ ราคาไม่สูงเหมือนกับเหรียญกษาปณ์ไทยนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บสะสม อันนั้นก็ อยู่ที่ความรักความชอบของแต่ละคนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเก็บเอามาไว้เพื่อการเก็งกำไรแล้วก็ค่อนข้างที่จะดูแลรักษายากนะครับ ถ้าเก็บไว้ให้ลูกหลานดู เก็บไว้ เพื่อสั่งสมนะครับ สั่งสมธนบัตรต่างๆ ก็ สามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าเราจะเอาไปใช้ในการเก็งกำไรแล้วก็ ขอบอกไว้เลยว่าธนบัตร คงจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับเข้าใจตรงกันเนาะ แต่ถ้าเป็นเหรียญนะครับ ทุกรุ่นทุกปีพศของเหรียญองค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 หรือว่าก่อนๆหน้านะครับ เป็นเหรียญโบราณต่างๆ ก็ อยากจะแบ่งปันให้กับทางช่องของเราก็สามารถแบ่งปันได้นะครับ พี่น้องติดต่อสอบถามเข้ามาตามช่องทางต่างๆ ได้ เช่นเดียวกันนะครับก็ขอฝากไว้ด้วย นี่คือคำถามของพี่ๆน้องๆที่สอบถามเข้ามานะครับ ซื้อไหมก็ยังมีซื้ออยู่เช่นเดียวกัน แต่ไม่ได้ซื้อเพื่อที่จะ เอายอด การสะสมที่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ซื้อเพื่อที่จะเอามาสะสมเป็นบางรุ่นเท่านั้นเองนะครับ พี่น้องฝากไว้ด้วย เอาละสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะตอบคำถามพี่ๆน้องๆสำหรับท่านที่สอบถามเรื่องธนบัตรมานะครับ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ